หนองไม่ซัก
เครื่องร้อนนะคะ ก็เลยทำให้มืดเนาะ
เปิดออกมาให้เพื่อนตรงนี้ทำชิ่ง
มาดูต่อนะคะวันนี้ก็
สั้นๆมีงานใช้งานตะบอลได้
มาดูเป็นคลิปแทนนะคะวันนี้ก็หยุดไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเครื่องร้อนนะคะป้าก็เลยถ่ายคลิปแทนนะคะเนาะ
มองดูเพื่อน เปิดไป คะแนนเพื่อน ของงานทำชิ่งลูกนี้
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวนะ
เปิดออกมา เอาลูกเดียวมาเร็ว
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนทุกคนด้วยนะคะ
เอา
1-1 แล้วนะคะ
ดูธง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  วีอาแจ้งมาแล้วว่า น่าจะเป็น ลูกล้ำหน้าครับเมื่อกี้กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้า ไลน์แมนท่านไพโรจน์แจ้งมาว่าเมื่อกี้คนยิงกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับวอลเลย์บอล
น้องเมศักนำเป็น 1-0 แล้วนะคะประตู
ยังคงเสมอกันอยู่1-1
1-1แล้วนะคะ
สนามเปตองอยู่หลังอาคารไม้สองชั้นนะลูก
ทางนู้นก็มีเด็กๆนะคะฟุตบอลเด็กๆเนาะ
หนองไม้สักยังคงพกดวงมายังไม่เสียประตูที่สอง นิดเดียวนะครับเมื่อกี้ เราเช็ค VR แล้วนะครับเมื่อกี้ กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าเอ้าเกล ใครครับยิงระเริงนำไปแล้ว1-0นะครับ
1 ประตูต่อ 0
ฟุตบอลอนุบาล ระหว่างระเริงกับคลองกลุ่ม
ฟุตบอลอนุบาลนะคะ 1-0นะคะส่วนน้องไม้สักก็กับละเริงนะคะ1-1นะคะ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก สำหรับฟุตบอลคู่เปิดสนามระหว่าง
ตอนนี้ก็พักก่อนเนาะนะคะ
โรงเรียนบ้านหนองไม้สักกับโรงเรียนบ้านไทรงามเสมอกันไป1-1ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ครู เอครูเอและก็ท่านไพโรจน์เป็นอย่างสูงนะครับ
ตอนนี้ก็พักครึ่งแรกนะคะ
ผู้ตัดสินมาตรฐานฟีฟ่านะครับ นักกีฬาตะกร้อนะครับ ประถมนะครับระเริงไทรงาม หรือ เดี๋ยวดูสุจิบัตรนะครับ เอาตัดภาพมาที่สนามฟุตบอลอนุบาล เอายังคงชุลมุนอยู่การสนามเอาของกุ้มว่าไงโบไม่ผ่านผู้รักษาประตูระเริงเซฟไม่ได้ มองเพื่อน กุ้มยามาลูกนี้เอาระเริง
ดื่มน้ำนะคะพักดื่มน้ำกันเนาะ
ยังไม่ออกนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจป้าบัวเนาะนะคะ
บางคนก็จะเดินไปหาผู้ปกครองนะคะสำหรับ อันนี้เราเรียกว่าการแข่งขันแบบแผนปลาลูกคอกนะคะ
ป้าบัวก็
ลูก
เอา
นู่นก็เป็นทางเยาวชนเล็กๆนะคะเป็นเด็กอนุบาลเนาะ
ลง โอ้โหมีท่าคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะคะ
สุดยอด1-1ระเริงกับคลองกลุ่ม
มีผู้ เอากางเกงไหม เปลี่ยนกางเกงไหม ไม่นะคะ กางเกง ใส่กางเกงสั้นเนาะกลัวเขาร้อนนะคะ ก็มีถ้วยรางวัลนะคะ
สำหรับตอนนี้นะคะ กีฬาแต่ละประเภทก็ได้เริ่มทำการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ป้าบัวไม่ได้ร่มมานะคะ
เราได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการจากทั้ง
เพราะว่าโทรศัพท์ร้อนนะคะ
5 โรงเรียนนะคะ
มาเชียร์น้องๆเล็กๆกันมั่งแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็
เมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการทศพรศรีวิพัฒน์นะครับ
กีฬา เยาวชนก็พักอยู่นะคะจะมาดู
เข้าไปติวเข้มหนองไม้สักเลย
น้องๆนะคะ
น่าจะมีอัดฉีดไหมครับท่าน
น่ารักกันทุกคนเลยนะคะมาดูแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเด็กๆน้องๆเยาวชนนะคะ
เสมอกันอยู่ 1-1
ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักครึ่งแรกนะคะโค้ชก็เข้ามาทำการวางแผนนะคะ
มีรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นโตมีหมดเลยนะคะ
เราจะเล่นเกมยังไงต่อไปในครึ่งเวลาที่2นะคะ
ตอนนี้เราตัดภาพมาที่สนามวอลเลย์บอล ระดับประถม 4-6 ระหว่างโรงเรียนบ้านไทรงามกับโรงเรียนบ้านละเริงนะครับกำลังทำการแสดงทำการแข่งขันอยู่นะ
มันบ่แม่นหมอลำเลยอันนี้
สุดยอด
อยากเป็นหมอลำ
โอ้
ใช่นะครับ
ระดับม.ต้นค่ะครูออฟ
อ๋อม.ต้นนะครับม.
ใช่ใช่
ต้น
ทางนี้ก็มีนะคะ
ประถมน่าจะติดรายการอื่นนะครับเราเลื่อนได้ตามดุลพินิจของ
ทางนั้นก็เป็น
คณะกรรมการแต่ละสนามเลยนะครับ
วอลเล่นะคะ วอลเล่เนาะทางนั้นก็เป็นวอลเล่
เราก็เชื่อมั่นนะคะในการตัดสินของท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ก็ ตัดสินด้วยความโปร่งใสอย่างแน่นอนนะคะ
โปร่งใสยุติธรรมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ฟุตบอล7คนฟุตบอล7คนอนุบาลเป็นไงครับตอนนี้สกอร์เป็นไงเมื่อกี้เห็นเขี่ยลูกกลางสนาม สกอร์เท่าไหร่แล้วครับ ส่ง 2-1นะครับเนี่ยระเริงนำไป2-1
ตามทันหรือเปล่า
เอ้าว่าไงเอากุ๊บเอ้าลูกนักลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังของระเริง
รับลูก
นักกีฬานะครับ แต่ละประเภท
ประตูรักษาประตูนะลูกไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับเขานะลูก
หนูเวลาเดินไปสนามนะครับห้ามตัดสนามนะครับให้เดินอ้อมนะครับ
น้องพยายามเดินอ้อมบริเวณหลังเต็นท์นะคะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
น้ำดื่มน้ำแข็งนะครับน้ำดื่มและน้ำแข็ง
มีเมฆมาบังแสงนะคะ ก็เลยมืดเนาะ
ให้รับได้ที่กองบริการนะครับทุกโรงเรียนเลย
ต้องขอ บัวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนเด็กๆกันทุกคนเนาะนะคะ
คณะกรรมการฝ่ายบันทึกผลนะครับ
วันนี้ป้าบัวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าเครื่องร้อนนะคะถ่ายแล้วมันมืดเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ท่านมาที่กองบริการด้วยนะครับคณะกรรมการ